ปัญหาผมร่วง ผมบาง เกิดได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ตัวการสำคัญคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเมื่อออกสู่บนหนังศีรษะจะถูกเปลี่ยนเป็นฮอร์โมน ดี เอช ที ที่มีฤทธิ์แรงกว่าเทสโทสเตอโรนถึง สาม เท่า ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ หนึ่ง ขัดขวางกระบวนการสร้างเส้นผมใหม่ สอง ทำให้อายุเส้นผมสั้นลง สาม ทำให้เซลล์รากผมฝ่อตัว เส้นผมจึงหลุดร่วง แชมพู Flourish life มีประสิทธิภาพในการลด ดี เอช ที บนหนังศีรษะ ช่วยลดอาการผมร่วงลงได้ หากต้องการเร่งให้เกิดผมใหม่ขึ้นทดแทน ควรใช้โทนิก Flourish life ควบคู่กัน และเพื่อประสิทธิภาพในการรักษาเส้นผม ควรใช้อย่างสม่ำเสมอทุกวัน ทั้งเช้าและเย็น ให้ผลิตภัณฑ์ Flourish life เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมบุคลิกภาพที่ดีของคุณ หาซื้อผลิตภัณฑ์ Flourish life Shampoo และโทนิกได้ที่ ASTV Shop บ้านเจ้าพระยา หรือสั่งซื้อได้ทางดีนะ call center ศูนย์สอง หกสามสาม ห้าสามศูนย์ศูนย์